คือสิ่งที่พี่ทวีพูดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ
อย่ามอง
ส่งสัญญาณให้คำตอบเป็นในๆว่า
ครับ
เฮ้ย ถ้าเรายังตั้งแง่ที่จะชนกันแบบนี้เนี่ยในที่สุดเนี่ยมันไม่เพียงแต่ถอยหลังนะ
ครับ
มันจะหกคะมำคว่ำคะเมน แล้วไม่รู้ว่าจะฟื้นขึ้นมาได้เมื่อไหร่นะ
ครับ ครับ
เออซึ่งเราต้องช่วยกันที่จะมาคุยกันแทนที่จะมาหวังเอาชนะคะคานมึงต้องแพ้กูต้องชนะแล้วถ้าเกิดความพ่ายแพ้หรือชัยชนะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นบนซากปรักหักพังของประเทศเนี่ยมันบาดเจ็บด้วยกันทั้งหมดนะครับ
ครับ
คุณสุปันว่ายังไงครับ
คือผมมองว่าถ้าเราจะไปต่อข้างหน้าได้แล้วก็เหตุการณ์การชุมนุมเนี่ย มันจะไม่นำไปสู่ความรุนแรงนะซึ่งผมก็
ครับ
ไม่อยากว่ามันจะต้องไปสู่ความรุนแรงหรอกมันก็มีวิธีแต่เขาจะฟังเราหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่ในเมื่อเราประกาศเสนอเราก็เสนอ
อืม ครับ อืม
โดยผมหยิบประเด็นการเคลื่อนไหวครั้งนี้แล้วก็จับปฏิกิริยาทางสังคมที่ สัมผัสมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็อยากจะบอกว่า มันต้องมีเวทีคุยหลายคนบอกมาอีกแล้วเวทีคุย
อืม
มันคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกคือผมคิดว่าถ้าในกลุ่มของผู้ชุมนุมเนี่ย
อืม
ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ย โดย เจาะลึกเข้าไปในการเคลื่อนไหวครั้งนี้มันก็มีความคิดแตกเป็นสองปีกนะ
ครับ
แต่สถานการณ์ร่วมเนี่ยเขาพยายามจะไม่พูดถึงเรื่องของความคิดที่มันแตกเป็นสองปีก
อืม
แต่ ผม โดยส่วนตัวผมเห็นว่ามันแตกเป็นสองปีกเอาในส่วนของกลุ่มเยาวชนเนี่ยนะครับเยาวชนปลดแอกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ มันก็มีคำถามเยอะกับ10 ข้อเรียกร้องของเขา
อืม
ในการที่จะ
ครับ
ปรับโครงสร้างนะครับสถานะความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับสังคมไทยเนี่ย
อืม ครับ
ไอ้ตรงนี้ถอดออกมาก่อนได้ไหม
อืม
พักก่อนได้ไหม
ครับ
แล้วมาคิดให้ชัดรายละเอียด
อืม
ให้ลึกได้ว่าถ้าใน10ข้อนี้วิธีการนำไปสู่ความเป็นไปได้ของ10ข้อเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง
ครับ อืม
คือถ้าชูมา10ข้อแบบนี้นะ
ครับ
สังคมไทยส่วนใหญ่ที่เป็นสังคมไทยที่ ไม่ได้อยู่วังวนความขัดแย้งหรือเขาทำมาหากินของเขาเนี่ย
อืม
เขารับไม่ได้หรอก
ครับ
แล้วมันก็จะนำไปเป็นข้ออ้างสำหรับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหว
อ่า
ในการที่จะทำลายความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวของคุณ
ครับ
นะฮะ
อืม
10ข้อเนี่ยถอยออกมาก่อน
ครับ
คิดให้ชัดก่อน
อืม
ทำข้อเสนอให้ชัด
ครับ
แล้วก็ดูสภาพสังคมโดยรวมเนี่ยเขามองอย่างไงใน10ประเด็นนี้
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราไม่มาย้ำกันหรอก10ข้อมันมีอะไรบ้างที่ว่าสังคมไทยเนี่ยเข้าใจหมดแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตั้งคำถามด้วย แต่ก็มีคนที่เห็นด้วยแต่เชื่อไหมวุฒิภาวะของคนที่เห็นด้วยเนี่ยคุณศักดิ์ชัยจับเป็นเหตุเป็นผลไม่ได้เลยในโลกโซเชียลเนี่ย
อืม อืม ครับ
เต็มไปด้วยถ้อยหยาบ
อืม
มันทำให้คุณไม่สามารถสร้างแนวร่วมในความเห็นด้วยได้
ครับ
นะครับ
อืมครับ
สอง
คืออ่า
ใน10ข้อเรียกร้อง นะครับเรื่องของการปรับโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับสังคมไทยเนี่ย คุณไม่ต้องใช้สัญลักษณ์เคลื่อนไหวแบบเสียดเย้ยได้ไหม
ครับ
ปัจจุบันนี้ยอมรับว่ามันเป็นการเคลื่อนไหว ผ่านสัญลักษณ์ที่เสียดเย้ยนะ
อ่า
การสร้างรูปสักการะทดแทน การสร้างรูปเคารพทดแทนกันแบบนี้นะครับมันผมคิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อการชุมนุมเลย
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่อการสร้างแนวร่วมเลย
ครับ
นี่คือในเรื่องของ10ข้อเรียกร้องแต่ข้อการเมืองเนี่ยผมคิดว่า
อืม
มันมีความเป็นไปได้ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจทางการเมืองในการจัดการบริหารประเทศ
อืม
แต่ ก็ต้อง คุยกันให้ชัดทำข้อตกลงร่วมให้ชัด
ครับ
ว่ากระบวนการได้มาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองว่าด้วยรัฐธรรมนูญที่คุณจะร่างกันใหม่เนี่ย
อืม อืม
ที่มาของสสรจะมายังไง
อ่า ครับไอคนหน้าเดิมๆไม่ต้องเอาเข้ามาแล้ว
เข้ามา
ครับ
แล้วก็ คนที่จะเข้ามาร่างเนี่ย ให้มันเป็นเขาเรียกว่า ภาพสะท้อนของคนที่เป็นเจ้าของประเทศจริงๆได้ไหม
อ่าครับ
คือ
อืม
ผมจะหงุดหงิดกับพวกนักวิชาการที่มาจากสายนักกฎหมายมหาชนจากนักเศรษฐศาสตร์
อืม
จาก นักรัฐศาสตร์ที่บอกว่าถ้าปล่อยประชาชนมาร่างกฎหมายเองเนี่ยมันจะเป็นอะไรแต่เขาเรียกว่าอะไรมันเป็น อุดมคติ มันจับต้องไม่ได้
อืม ครับ
แล้วถามว่าแล้วเราเอาคนพวกนี้มาร่างอ่ะ
อืม
มันก็เต็มไปด้วยภาษาของหลักการ
อืม
ซึ่งเวลาจะนำไปสู่การปฏิบัติใช้เนี่ยมันต้องตีความมันอุตลุดอ่ะ
ฮะ
คือผมคิดมันต้องเปิดกว้างให้ตัวแทนของภาคประชาสังคมจริงๆ
อืม
กระบวนการให้ได้มาเนี่ยนะมันต้องมาจากเจ้าของประเทศเจ้าของปัญหา
ครับ
ผ่านมาอาจจะมีคนแย้งกับผมเมื่อสุพรรณเขาก็มีตัวแทนจากภาคเกษตร
อืม
ถามว่าภาคเกษตรมาจากไหน
อืม
ภาคเกษตรมันมาจากองค์กรเครือข่ายที่ถูกจัดตั้งโดยนักการเมืองโดยพรรคการเมืองซึ่งเป็นฐานเสียงเขาในตอนเลือกตั้ง
อืม ครับ
สหกรณ์ต่างๆกลุ่มพลังต่างๆ หรือแม้แต่กลุ่มครูเองเนี่ยก็เป็นฐานคะแนนเสียงของนักการเมือง
อือฮึ
แทบจะทุกพรรคในปัจจุบัน
ครับ อือฮึ
เอาหรือใครจะเถียงว่าไม่ใช่มั่งอ่ะ
อืม
ใครจะเถียงผมมั่งว่าแม้แต่การเลือกตั้งกรรมกรสหกรณ์ครูทั่วประเทศเนี่ยยังมีการซื้อเสียงจ่ายเป็นค่าประชุมกันโดยที่พวกคุณกำหนดเองได้เนี่ย
อือฮึ ครับ
การเลือกตัวแทนครูเนี่ยแต่ละเขตการศึกษาก็มีการซื้อเสียงกัน
อืม
การเลือกตั้งสสเนี่ยก็มีครูเป็นคนควบคุมศูนย์ในการหาเสียงเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวคะแนนที่ทรงอิทธิพลที่สุด
ครับ
ในชุมชนขนาดนี้
อือฮึ
เนี่ยถามว่าเราหาคนที่มันปลอดการเมืองจริงๆเอ้าบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีหรอกสุปานปลอดการเมืองรับได้แต่ถามให้มันปลอดให้มันมีนักตัวแทนนักการเมืองมาน้อยที่สุดได้ไหม
เออ
ตัวแทนกองส่วนท้องถิ่นมันก็คือกลไกของพรรคการเมืองนั่นแหละ
ครับ เอ๊ะแล้วทีนี้
แต่มันก็จะมีคนแย้งผมคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม
อ่าฮะ ครับ
ว่า แล้วถ้าทำแบบนี้มันจะไปหาที่ไหนไม่เป็นไร
อืม อืม
ถ้าเราไม่ใจเย็นเราไม่ตรองให้ถี่ถ้วนนะมันก็จะวนกลับมากลุ่มเดิมอ่ะเชื่อไหม
อืมครับ
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งนี้นะ
คือมันก็ อ่า เออก็คือมัน
ไม่ว่าจะด้วยวิธีการอะไรแล้วแต่
ก็จะไม่ได้แก้ปัญหาอะไร
มันไม่ได้แก้ปัญหาอีกไม่เกิน2 ปีเดี๋ยวมีกลุ่มหนึ่งมาประท้วงในรัฐบาลที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืมครับครับ
แต่
เออ
คุณศักดิ์ชัยอย่าลืมนะ ประชาชนเราไม่ได้โง่นะ
ครับ อืม
คือเวลามีอะไรเนี่ยพี่น้องเราชอบพูดคำนี้เฮ้ยอย่ามาดูถูกประชาชนนะประชาชนไม่ได้โง่นะ
อืม
แต่เวลาผมเห็นเลือกตั้งอ่ะเขาส่งรถมารับที่โรงงานอ่ะส่งรถบัสมารับที่โรงงาน
อืม
ใช่ไหม พร้อมสวัสดิการระหว่างการเดินทางไปกลับพร้อมอ่ะ
อืม เอ๊ะแล้วแต่ทีนี้
พี่น้องผมไม่ได้โง่นะแต่ก็เข้าแถวกาให้คนที่ส่งรถมารับอ่ะ
ครับ